คลิปนี้จะพาเพื่อนมาดูเตาทำขนมเนยกรอบนะครับ อันนี้นะเตาทำขนมเนยกรอบที่ผมใช้ประจำนะ แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นแบบพิเศษขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ มันจะมีขาสแตนเลสเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ เป็นขาเฉพาะของมันเองเลยนะ นี่ ความสูงจากพื้นถึงระดับกระทะนะครับ ประมาณ แปดสิบ เซนนะ นี่เดี๋ยวจะพามาดูขาชัดๆนะครับ อันนี้ก็เป็นขาที่ผมเสียบอยู่กับเตานะครับ นี่ นี่นะ มันสามารถที่จะบิดออกได้นะ นี่ สามารถที่จะถอดเตากับขาออกได้นะครับ โดยการบิดน็อตตัวนี้นะครับ คลายมันออกนะ คลายน็อตตัวนี้ออกนะครับ แล้วเราก็ยกเตาขึ้นจากขานะ แล้วก็ขาเนี่ยมันสามารถที่ถอดแยกกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดแยกให้ดูนะ เดี๋ยวเราจะถอดอันนี้ออกให้ดูนะครับ ว่ามันจะแยกกันยังไงนะ ก่อนอื่นอันดับแรกเดี๋ยวเอากระทะออกก่อนนะครับ กระทะนี่จะหนักมากเลยนะ อ่า ทีนี้นะครับ เราก็บิดตัวนี้ออกนะครับ มันจะมีน็อตอยู่ ไว้ล็อกกับขาเตานะ บิดออกนะครับ คลายมันออก คลายออกเยอะๆก็ได้นะครับ คลายออกเยอะๆนะฮะ มันจะมีอยู่สี่ต้นเลยนะครับ แล้วก็น็อตก็จะมีสี่ตัวนะ ทีนี้คลายออกเสร็จแล้วก็ยกขาออกนะครับ ถ้ามันยกไม่ขึ้นเราก็คลายน็อตอีกนะครับ อ่า ก็ยกขึ้นนะครับ มันจะเป็นการบังคับใส่นิดนึง มันจะไม่ค่อยตรงนะ นี่ ออกมาอย่างนี้นะครับ อันนี้คือตัวขาที่สั่งทำเพิ่มขึ้นมานะ นี่ ตัวเตา ตัวโครงเตามันก็จะมีขาสั้นๆอยู่นะ นี่ ตัวโครงเตามันก็จะมีขาสั้นๆของของเขาอยู่ประจำนะครับ อยู่แล้วนะ เราสั่งอันนี้เพิ่มมานะ แล้วขาเนี้ยมันสามารถที่จะถอดได้นะครับ ถอดแยกออกจากกันอย่างนี้เลยนะ นี่ ก็จะมีสามชิ้นแบบนี้นะครับ นี่ จะมีสามชิ้นแบบนี้นะ นี่ อ่ะ ทีนี้เวลาประกอบนะครับ เราก็ประกอบแบบนี้นะฮะ นี่เอาขาล่างใส่ก่อนนะ นี่ ปึ๊บ ทีนี้เราก็เอาเตาสวมเลยครับ สวมทีละข้างนะ สวมให้มันลงทีละข้างนะ บังคับนิดนึงนะฮะ อ่า ลงข้างหนึ่งแล้วเราก็มาดูฝั่งนี้ทีนี้ ปึ๊บ อ่า ลงแล้ว กดให้แน่นนะฮะ แล้วก็ล็อก ล็อก ล็อกไปที่ขาทั้งสี่ขาเลยนะครับ พยายามล็อกให้มันตึงๆนะ เตามันจะได้ไม่ขยับนะครับ เวลาทำขนม ชึบ อ่า เสร็จแล้วฮะ ทีนี้ก็เอากระทะมาวางนะฮะ อ่า คราวนี้ที่ขาเนี่ยมันจะสามารถปรับระ ระดับได้นะครับ ปรับให้ ให้ขาเนี่ยมันชนกับพื้นทุกขานะครับ อ่า เวลาทำขนมมันจะได้ไม่ ไม่โยกไม่กระดุกกระดิกนะ เวลาทำขนมอาจจะมีโยกนิดเล็กน้อยนะครับ โยกเล็กน้อย แต่ว่ามัน อยู่ในระดับที่มันทำขนมได้แล้วกันนะ เออ โอเค โอเคไหม สำหรับการใช้ขาโต๊ะแบบนี้นะครับ มันจะทำให้เราประหยัดพื้นที่ในการทำขนมลงได้เยอะนะ แล้วก็การทำความสะอาดเตาเนี่ย มันก็ทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นนะฮะ อีกอย่างหนึ่งขาโต๊ะเนี่ยเป็นสแตนเลสนะครับ ไม่ขึ้นสนิมนะ เอาน้ำล้าง เอาน้ำล้าง แล้วก็ ทำความสะอาดแบบไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวขึ้นสนิม แล้วก็ทนทาน แน่นอนนะครับ อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งนะฮะ ระดับความสูงที่ใช้ทำขนมเนยกรอบเนี่ย ถ้าเราเอาไปวางบนโต๊ะปกติใช่ไหม โต๊ะปกติมันจะสูง เจ็ดสิบห้า เซน แล้วเตาเนี่ยมันจะสูงประมาณ ยี่สิบ เซน เพราะฉะนั้นแล้วเวลาความสูงรวมทั้งหมดก็จะประมาณ เก้าสิบห้า เซน ซึ่งถ้าคนที่ไม่ได้สูงแบบผมเนี่ยมาทำ มาทำแบบ ที่ความสูงระดับ เก้าสิบห้า เซนเนี่ย มันจะทำให้ความร้อนมันขึ้นมาตีที่หน้าเยอะนะครับ อ่า แล้วก็แขนเนี่ยก็จะมีอาการปวดแขนปวดไหล่นะครับ เวลายก ยกมา เอ่อ ยก ยก เอ่อ ที่ทำขนมอะ ยก อ่า เกียงปาดขนมอะ ในระดับเนี้ย มันจะทำให้เราปวดแขน นะ ถ้าทำแบบเยอะๆอย่างเงี้ย อาจจะไม่ไหวนะ ใช้โต๊ะแบบนี้ เตี้ยๆแบบนี้นะครับ นี่ดู โต๊ะเตี้ยระดับนี้เอง นี่ แล้วก็ทำขนมแบบสบายเลยนะครับ เนี่ย นี่ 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 ไม่ต้อง ไม่ต้องยกแขนเยอะนะ ก็อยู่ประมาณนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นระดับการทำขนมที่ผมว่ามันสบายนะ เพราะว่าผมก็เคยทำมา ทั้งสูงทั้งต่ำนะฮะ ต่ำมากเราก็ก้มนะ อาจจะปวดหลัง แต่ระดับนี้ก็คือพอดีนะ ไม่ต้องก้มนะครับ ไม่ต้องก้ม โอเคนะใครสนใจอยากจะได้นะครับผม ถ้าถ้าต้องการซื้อแบบแยกนะครับให้ติดต่อไปที่โรงงานบุญตาเลิศการช่างนะครับ Google ไปเลยนะแต่ถ้าที่จะซื้อที่ผมเนี่ยผมจะมีเป็นเป็นชุดนะครับ เตานะเตา ตัวนี้เป็นเตาสี่สิบช่องนะครับเตาใหญ่นะสำหรับทำขนมเนยกรอบที่มันมีจำนวนเยอะๆนะห้าสิบกล่องร้อยกล่องอย่างเงี้ย ใช้เตาใหญ่เลยนะครับเสร็จไวแล้วก็ ผมมองว่ามันมันมันไวนะความไวมันไวแล้วก็ความร้อนมันก็เสถียรกว่าเตาเล็กๆนะครับ ก็จะมีเตามีขานะ ผมเสนอให้ ห้าพันเก้าร้อย บาทแล้วกันนะครับ รวมค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับแล้วก็เดี๋ยว ใครสนใจที่จะเข้ามาให้ผมสอนให้สอนทำขนมนะ training training โดยการใช้แป้งสำเร็จรูปนะ ซื้อชุดนี้ ห้าพันเก้าร้อย ก็เข้ามา train ได้เลยนะครับ นะฟรีแล้วกันผมไม่คิดค่าใช้จ่ายนะเพียงแต่ว่าต้องสั่งตัวนี้เข้ามาก่อนนะครับ สั่งตัวนี้เข้ามาก่อนนะแล้วก็ เข้ามา train เข้ามาเรียนประมาณนี้นะ